สวัสดีครับ สวัสดีนาๆ ทุกท่านนะครับ มื้อนี้น้ามอสมาตีเหยื่อปลอมครับ ตีเหยื่อปลอมข้าง ตีเหยื่อปลอมไอ้นาน้ำท่วมครับ นาน้ำท่วม อยู่แถววังน้อยนี่ล่ะ นี่ครับ เหยื่อที่ใช้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางสายคลอง คือเก่าครับ คือเก่า มีอันนี้อย่างเดียวนี่ละ เหยื่อ บ่ทันได้สั่งใหม่ครับ อันนี้เป็นของน้ามอสเองนะครับ นี่ครับ ตัวละ 85 บาท สองตัวส่งฟรีนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ น้ำหลายโพดครับ น้ำหลายโพด คันน้ำแห้งกว่านี้จักหน่อยสิดี น้ำมันอยากหลายโพดครับ มาลุยกันอีกครับ ยังบ่ทันได้แต้มเลย ลงสามหมายสี่หมายแล้ว มา <laughs> มาแล้ว มา นี่เลย นี่เลย ช่อนนา ช่อนนาของแท้ ต้องไซส์ขนาดนี้ มาครับ มาครับ ได้แต้มหนึ่งแล้ว มันต้องมีอีกครับ มันต้องมีอีก มึงลักษณะนาเรา เบิ่งจากสภาพเนี่ย โอ้โห ใส่นี่ไหม อ๋อ โอ้ อ๋อ เอาขึ้นยังไงเลยวะเนี่ย โอ้โห ปาด เบิ่ง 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 นี่ครับ เดี๋ยวไปตามหาแต้มที่สามกันครับ ว่าหันแบบย่างไงเลย แต่เมื่อวานที่มีคูมันบ่ เจ้าปลาเนี่ย ปลาอยู่เนี่ยใกล้ๆ เนี่ย ปลาอยู่ใกล้ๆ เนี่ยมันมีโตอยู่จ้ะ เนี่ย ปลาอยู่ใกล้เนี่ย บ่ได้แบบใหญ่ๆ ที่โดนแล้ว โอ้ย เนี่ย มันเป็นตามีไหม เบิ่งดูอันที่มีหมู่มันบ่ งัดบ่ขึ้นเลย เฮ้ย มีบ่ โอ้ย มี ตัวใหญ่ส่ำกันเลยครับ ว่าแม่นลูกคอก มันบ่แม่นลูกคอกเลย มันเป็นปลาจอนนี่ล่ะ บ่แม่นลูกคอกดอก มีโตครับ มีโต โดดบ่ถืกเมื่อกี้ โอ้ย บ่ถืกนะ สองเที่ยวบ่ถืก บ่ใหญ่ครับ โอ้ แต่ว่าดุมาก ไม่ใหญ่แต่ดุครับ สามแต้มครับ ไม้นี่นะครับ สามแต้มครับ แต้มที่สาม แต้มสามบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าดุ ดุมาก ดุมาก มันต้องมีอีก มันต้องมีอีก เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวที่จะไปเฮ็ดงานแล้ว บ่อยู่อ่ะ ตัวนี้น้ำหนักดีว่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่ครับ นี่ มาแล้ว ไซส์เล็ก ปลาช่อนเล็ก โอ้ มื้อนี้เปิดหัวแบบ เปิดหัว <laughs> เบิ่งไซส์ นี่ครับ เปิดหัวด้วยไซส์เล็กครับวันนี้ ไม่เป็นไร เล็กใหญ่เราเก็บก่อน ปลาบ่ โอ้โห <coughs> มาแล้วครับ แบบไวมากเลย ใส่นี้ มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ ช่อนใส่สวยครับ เป็นคล้องหลอดเนาะ ดำเมี่ยมเลย เต็มปากนะครับ ฮะแต้มที่สองครับ นี่ สายคล้องเต็มปากเลย นี่ครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แต้มที่สองครับ มาครับ ลองอีกจักไม้สองไม้ ไม้เดียวเสร็จ ไม้เดียวเสร็จครับ ไม้เดียว มาแล้วครับ มาแล้ว แต้มที่สามครับ ไซส์ไม่ใหญ่ นี่ครับ เรียบร้อย มาอีกแต้มแล้วครับ เต็มปากครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ เต็มปากครับ เต็มปาก ไปครับมื้อนี้ก็พอแค่นี้นะครับ จะได้ไปเฮ็ดงานแล้วคันมื้อแลงมีเวลาเดี๋ยวจะมาตกใหม่ครับ โอเคครับ ผลประกอบการมื้อนี้เนาะบ่อยากเทดอกเปื้อนไป4แต้มครับ4แต้มน้อยๆมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งโอเคครับส่ำนี้ก็หมานแล้วมื้อนี้ <laughs>